วิกฤตโกผีแดงพักบายินเดียส่งโอนาน่ารับช่วงสร้างงาน หลุยส์ซาฮาอดีตศูนย์หน้าชาวฝรั่งเศสของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคงเหลืออดหลังจากทีมตกรอบศึกคาราบาวครับตั้งแต่รอบ 2 แบบล็อกถล่มโดยแพ้โดนลูกโทษให้กิมบี้ทาวน์ทีมระดับลีกทูอังกฤษพร้อมล็อกเป้าหมายคนรับผิดชอบหลักคืออันเดรโอนาน่า โดยซาฮากล่าวหลังเกมว่า ก่อนอื่นต้องให้เครดิตกริมบี้ทาวน์ที่เล่นกันดีมากและหยิบฉวยโอกาสได้ในทุกความผิดพลาดของคู่แข่งแต่ในส่วนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำเอาผมพูดไม่ออกเลยโดยเฉพาะเกมรับที่เล่นกันเหมือนไม่มีเรี่ยวแรง คนที่ต้องรับไปเต็มๆคือโอนาน่าในครึ่งเวลาแรกเขาจะวิ่งออกมาทำไมขณะที่ตาเขาไม่ได้มองบอลอยู่ด้วยซ้ำสุดท้ายก็ตัดบอลไม่โดนจริงๆด้วยหลังจากพลาดลูกแรกเขายังพลาดลูกที่2อีกการเล่นเต็มไปด้วยข้อผิดพลาดมากมายผมเชื่อว่าเขารู้ตัวดีว่าการเล่นให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันต้องไม่ใช่แบบนี้นอกจากนั้นซาฮายังพูดถึงภาพรวมของปีศาจแดงที่ต้องจอดป้ายลีกครับตั้งแต่รอบต้นๆว่า จังหวะการเล่นยังมั่วอยู่สปีดบอลก็ช้าแถมยังบีบพื้นที่แบบครึ่งๆกลางๆถ้าเล่นแบบนี้จะเจอคู่แข่งทีมไหนหรือลีกไหนก็รอดยาก ปัญหาผู้รักษาประตูกลายเป็นวิกฤตยืดเยื้อข้ามฤดูกาลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยเกมเปิดซีซั่นที่แพ้อาร์เซนอล 0-1 เป็นข้อผิดพลาดของอันตายบายินเดียพอบอลถ้วยคืนตำแหน่งให้โอนาน่ายังกลายเป็นจุดเกิดเหตุของทีมเช่นเดิม